مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فينا مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء.
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
صدق الله العظيم.
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง โรงแรมนูโวซิตี้ มูลนิธิดำรงผล น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน
مدينتي شارقة مشرقة.
ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณีเสมออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตา ความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮ์จงประสบแก่ท่านสวัสดีครับท่านผู้ชม ในสัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากท่านดรนายแพทย์ธวัชชัยกมลธรรมอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและก็การแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องของโครงการสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมวิถีไทยสู่ประชาคมอาเซียนที่เข้มแข็งขอเชิญท่านผู้ชมพบกับท่านอธิบดีได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอยากจะถามท่านอธิบดีว่าโครงการเนี่ยนะครับมีความเป็นมาอย่างไรครับ
ครับ ก็อันนี้ เป็นเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรา พบว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาโรคต่างๆที่มีอยู่มากมายได้
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งโรคเรื้อรังนะครับ
ครับ
โรคเรื้อรังก็ได้แก่โรคเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูง
ครับ
นะครับแล้วก็ มะเร็งนะฮะแล้วก็โรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ ครับ
อันนี้ รู้สึกจะใกล้ตัวไหมครับ
ครับก็พอดีผมโชคดีไม่ได้มีอะไรเลยครับ
ครับ เพราะว่าคนไทยก็เป็นกันเยอะมาก
เราส่วนใหญ่จะเป็นกันมากครับ
ครับ แล้วก็ เราก็ใช้ยา แผนไทยสารพัดชนิดนะฮะ
ครับ
เราก็พบว่า ปัญหามันก็ไม่ได้ทุเลาเบาบางลงเลยนะครับ
ครับ
แสดงว่าในเรื่องของการรักษาโดยแผน ปัจจุบันอย่างเดียวนั้นเนี่ยไม่สามารถจะเอาชนะโรคพวกนี้ได้นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะ
ครับ
เราจะพบว่าภายใต้สังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ความวุ่นวายนะครับแล้วก็ ทุกคนก็มีภารกิจมากมายแล้วก็ มีความขัดแย้งกันในสังคมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ทำให้ยิ่งเจ็บป่วยหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับแทนที่ว่าจะหายกับยิ่งเครียดมาก
ครับ ครับ
แล้วก็มีโรคทางกายทางจิตอะไรตามมานะครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย สังคมที่เปลี่ยนไปในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยก็ทำให้ เรามีสารพิษต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับโรคที่เป็นโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หายอย่างเช่นมะเร็งก็มากขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับก็ได้ร่วมกับ มูลนิธิอุทัยสุดสุขเนี่ยนะครับก็
ครับ
ได้ ทำการวิจัยนะครับแล้วก็ศึกษา พบว่าทางออกของการดูแลเยียวยาโรคเรื้อรังเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ในสังคมที่มีความวุ่นวายเนี่ย อันหนึ่งก็คือการทำโครงการนะฮะสุขภาพดีวิถีไทย
ครับ
วิถีธรรมนะครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อ การสู่ประชาคมอาเซียนที่เข้มแข็ง
ครับ
นะครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งโครงการนี้เราก็ได้ รับการสนับสนุนจากหลายๆมูลนิธิด้วยกันนะฮะ
มูลนิธิครับ
รวมทั้งกรมเองก็ได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิท่านอาจารย์อุทัยสุดสุขเนี่ยในการที่ เป็นฐานของ องค์ความรู้นะครับซึ่งท่านได้มีการทำวิจัยนะฮะมานานแล้วก็พบว่า
ครับ
สิ่งที่จะเป็นทางออกอันหนึ่งนะครับก็คือ เรื่องของการใช้เครื่องมืออันหนึ่งที่เรียกว่า สามส
สามสองครับ
สามอ
สามสองหนึ่งสามหนึ่งครับ
แล้วก็หนึ่งน นะครับ ซึ่งสามสก็ประกอบด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิแล้วก็สนทนาธรรมนะฮะส่วนสามอก็ได้แก่เรื่องของอาหารออกกำลังกาย
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของอารมณ์นะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งนก็คือนาฬิกาชีวิตนะครับ
ครับ
เเราพบว่าเครื่องมือนี้สามารถที่จะบำบัดทุกข์แล้วก็รักษาโรคนะฮะทำให้สุขภาพดีได้นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักของทุกๆศาสนาในโลกนี้นะครับรวมนะหลักธรรมของทุกศาสนาในโลกนี้
และหลักธรรมของศาสนา ครับ
ก็จะมีในเรื่องของการสวดมนต์นะครับการทำละหมาดนะฮะ
ครับ ครับ
หรือการถือศีลอดหรือว่ากระบวนการต่างๆที่จะทำให้ ทำให้จิตใจเนี่ยสงบแล้วก็ทำให้
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อเราพบว่าในการที่เราจะในสังคมเนี่ยนะฮะสิ่งที่ตามมาคือการเกิดความสงบสุขนะฮะ
ครับ
การปรองดองเกิดขึ้นในสังคมนะฮะแล้วก็จะทำให้
ครับ ครับ
สุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ
ครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับครับคนที่มีความสงบนะครับมีหลักธรรมในใจนะครับก็จะมีความสุขกับชีวิต
ครับ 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 ครับ
นะครับ อยากจะเรียนถามท่านอธิบดีนะครับว่า จุดประสงค์ของโครงการนี้นะครับคืออะไร
ครับคือเอ่อเราจะมีการ สนทนากันนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนนะฮะในเรื่องขององค์ความรู้
ครับ
ในแต่ละหลักศาสนาเนี่ย
ครับ
ที่เอามาใช้ในการดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะหา เป็นแนวทางปฏิบัตินะครับว่าเหล่านี้เราจะนำไปสู่นโยบายแห่งชาตินะครับซึ่ง
ครับ
เราคิดว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะ จัดทำยุทธศาสตร์ชาติขึ้นนะฮะ
ครับ
เพื่อ การดูแลสุขภาพด้วยวิธี สุขภาพดีวิถีธรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปสู่การปฏิบัติแล้วก็กำหนดเป็นนโยบายของชาติเลยนะฮะ
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยในประเทศชาติเราเนี่ย ได้หันมาทำ ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ คนไทยก็จะ เกิดความเท่าเทียมกันนะฮะไม่มีการเหลื่อมล้ำกัน แล้วก็มีความสามัคคีกันนะฮะรวมทั้ง สุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าไม่มี
ครับ
ใครทะเลาะกันเวลาสวดมนต์ใช่ไหมครับนะฮะ
ครับแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในครอบครัวสวดมนต์เนี่ย
ครับ
ครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวที่ปรองดองนะครับถ้าชุมชนร่วมกันสวดมนต์เนี่ยก็จะปรองดองกันทั้งชุมชนถ้าประเทศชาติทั้งประเทศหันมาสวดมนต์
มีความสุข ครับ ครับ ครับ
นะครับปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยสงบสุขนะฮะ
ครับต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมรายการกับเรานะครับสวัสดีครับท่าน
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับขอเชิญท่านผู้ชมติดตามท่านอธิบดีพูดคุยเล่าเรื่องราวของ โครงการนี้ต่อไปนะครับ พบกับช่วงต่อไปของรายการนะครับขอเชิญพบกับคุณอริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสานติ เปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ เอส เอ็ม เอส ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้า เสียงรอสาย ด้วยพระพจนะจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเชคอาลี บินอับดุลเราะห์มาน อัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวี นครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดย อาจารย์ราชันย์ฮูเซน
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลาม และข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
งานเยอะ
ท้อใจ
เป็นตัวสำรอง
น้อยใจ
โดนตัดหน้า
ปวดใจ
ทำใจให้พร้อม มรกตรับรองจะติดใจ
อืมหอมกุ้งอบวุ้นเส้น อร่อยง่ายๆ ด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อร่อยใช่ไหม
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม ในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่านะคะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามค่ะ และเช่นเคยค่ะท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและเวชรัพยาบาลค่ะ และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดานะคะ ขอเชิญผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้คุยเกี่ยวกับเรื่องการตื่นขึ้นมาอาบน้ำละหมาดหลังเที่ยงคืน ตามแบบฉบับของท่านนบี หรือว่าท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ หรือตามสุนนะห์ของท่านนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพทางด้านของการละหมาดนะคะ หลังเที่ยงคืนแล้วเนี่ยจะดีอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ คือละหมาดหลังเที่ยงคืนที่เราเรียกว่าละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยนะคะ ได้ผลประโยชน์เป็นอย่างมากแม้ว่าจะเป็นละหมาดสุนัตซึ่งไม่ใช่วาญิบ วาญิบหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำแต่ว่าละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยเป็นละหมาดสุนัตนั่นหมายถึงว่าเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ถ้าทำเนี่ยเราจะได้ผลบุญเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเราได้ผลบุญเพิ่มแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้ที่ได้รับความใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะผลประโยชน์ที่เราจะได้นั้นก็คือการเป็นผู้ที่มีสุขภาพที่ดีค่ะ พูดถึงการเป็นผู้ที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามีผลประโยชน์หลายๆเรื่องทีเดียวนะคะเรื่องแรกก็คือในเรื่องของฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนที่มาจากต่อมหมวกไต ซึ่งเราทราบใช่ไหมคะว่าต่อมหมวกไตนั้นมันมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนที่สำคัญที่เราเรียกว่าฮอร์โมนอะดรีนาลินนะคะ
ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ถ้าถูกผลิตออกมาเนี่ยมันจะทำให้เราเขาเรียกว่าสารทุกข์นะคะพอผลิตออกมาแล้วเนี่ยเราจะเกิดความทุกข์ทุกข์ทั้งในด้านจิตใจแล้วก็ทุกข์ต่อด้านร่างกายของเราด้วย
ค่ะ
นั่นก็คือว่าอะดรีนาลินผลิตออกผลิตออกมาเนี่ยจะทำให้ชีพจรของเราเนี่ยเต้นเร็วเต้นแรงหัวใจเราเนี่ยจะเต้นแรงมากเลยแล้วเราก็จะใจสั่นอาจจะเป็นลมไปก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราได้ละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยมันจะไปกดฮอร์โมนต่อมหมวกไตก็คือกด อะดรีนาลินหรือนอร์เอพิเนฟรินเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำให้มีระดับต่ำลงไปเพราะฉะนั้นคนที่ได้ละหมาดเป็นประจำก็จะไม่เครียดเพราะว่าไม่มีสารทุกข์เนี่ยหลั่งออกมา นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีประโยชน์ต่อระดับน้ำตาลในกระแสเลือดด้วยเพราะว่าจะทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยไม่ออกมาเพราะนั้นเราทราบใช่ไหมคะว่าคนที่มี น้ำตาลในเลือดออกมาเยอะๆเนี่ยจนกระทั่งร่างกายไม่สามารถจะกำจัดได้เนี่ยก็จะทำให้เป็นเบาหวาน
โอ้เป็นกันเยอะมากด้วยโดยเฉพาะกลุ่มพี่น้องมุสลิมเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านละหมาดตะฮัจญุดเถอะค่ะจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงแล้วก็จะไม่เป็นเบาหวานขอให้ละหมาดเป็นประจำอีกประการหนึ่งนะคะคนที่ได้ทำเป็นประจำเนี่ยก็จะไม่เป็นความดันเลือดสูง เพราะว่าคนที่เป็นความดันเลือดสูงเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน อะดรีนาลินหรือนอร์เอพิเนฟรินหรือเอพิเนฟรินที่
ค่ะ
หลั่งออกมาจากต่อมหมวกไตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทราบใช่ไหมคะว่าต่อมหมวกไตเนี่ยจะทำงานน้อยลงเพราะฉะนั้นเมื่อต่อมทำงานน้อยลงเนี่ยก็จะไม่เป็นความดันเลือดสูงเพราะฉะนั้นคนที่ละหมาดตะฮัจญุดก็จะไม่เป็นความดันเลือดสูง
ค่ะ
หรือถ้าจะเป็นก็ไม่ไม่ถึงขั้นรุนแรงมาก นอกจากนั้นที่เขา พบนะคะก็จะพบว่าจากการวิจัยเนี่ยพบว่าคนที่ได้ละหมาดเป็นประจำเนี่ยจะไม่เป็นโรคหัวใจจนกระทั่งเกิดภาวะหัวใจวายที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า heart failure นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่ละหมาดเป็นประจำเนี่ยจะพ้นจากโรคหัวใจชนิดทำให้เกิดภาวะหัวใจวายหรือภาวะหัวใจล้มเหลวแบบกระทันหันค่ะ และที่สำคัญก็คือ คนที่เป็นโรคข้อนะคะเป็นไขข้ออักเสบเรื้อรังคนที่เป็นรูมาตอยด์ไขข้อรูมาตอยด์อักเสบเนี่ยก็จะหายได้นะคะเพราะว่าเราได้มีการยืดเส้นยืดสายในอิริยาบถที่มีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยในด้านร่างกายของเราเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะการนอนหลับในช่วงหัวค่ำเนี่ยทางที่ดีที่สุดเนี่ยเขาควรจะรักษาวินัยในช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมที่สุดนะคะ
คือการนอนหลับเนี่ยอยากจะย้ำนิดหนึ่งนะคะว่าขอให้นอนได้วันละหกชั่วโมงทีนี้อาจจะมีคำถามว่าบางคนบอกนอนรวดเดียวไม่ได้หกชั่วโมงเพราะฉะนั้นอยากจะ ขอให้บางคนเนี่ยที่นอนไม่ได้รวดเดียวหกชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีการบวกเวลาค่ะคือการบวกเวลาในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะนอนตรงนี้สักสี่ชั่วโมงลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดแล้วก็นอนต่ออีกซึ่งบางคนที่ทำอยู่เป็นประจำไม่ค่อยได้ไม่ได้ไปมีเวลาว่างเยอะนะคะอย่างละหมาดซุบฮีแล้วอาจจะขอเวลานอนอีกสักนิดหน่อยหรือบางคนเนี่ยค่ะหลังละหมาดยุฮรีก็คือละหมาดในช่วงรับประทานอาหารแล้วนี่ก็จะขอนอนได้อีกสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าบวกเวลาแล้วเราก็จะนอนได้สักหกชั่วโมงเนี่ยจะเป็นการดีเพราะว่าถ้าเรานอนน้อยไปเนี่ยการนอนน้อยกว่าวันละหกชั่วโมงเนี่ยจะทำให้เกิดโรคต่างๆที่เราเรียกว่าเป็นการตายผ่อนส่งนะคะเพราะว่าโรคต่างๆมันจะตามมาเยอะแยะเลย
เนี่ยค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอคะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะได้ประโยชน์อย่างมากเลยนะคะสำหรับนี้อย่างที่คุณหมอบอกอะค่ะเพราะด้วยเหตุเพราะว่าอิสลามเนี่ยเป็นระบอบแห่งการดำเนินชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเป็นการปฏิบัติง่ายๆตามวิถีชีวิตประจำวันที่เราพึงมีแล้วทุกๆศาสตร์นอกจากทางการแพทย์แล้วเนี่ยจะมีศาสตร์ทางด้านอื่นๆที่อิสลามสอนแล้วมีประโยชน์ต่อตัวเราแล้วก็แถมได้บุญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่วงของคุณหมอนะคะถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยก็ส่งคำถามมาได้นะคะแล้วก็จะนำเรียนถามคุณหมอในครั้งต่อๆไปค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมแล้วเราไปสู่ช่วงของครัวฮาลาลค่ะ
โห อร่อยจัง ฝีมือระดับฉลากทองเชียวนะ โห ต้องระดับฉลากทองเลยเหรอ แน่นอน ถึงได้อร่อยไง
หอม สมชื่อตราฉลากทอง
ล้วนรอยยิ้ม ล้วนความหอมอร่อย จากหนึ่งเดียวขวดนี้ซีอิ๊วขาวเจสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสานติ เปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ เอส เอ็ม เอส ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้า เสียงรอสาย ด้วยพระพจนะจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเชคอาลี บินอับดุลเราะห์มาน อัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวี นครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดย อาจารย์ราชันย์ฮูเซน
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลาม และข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
ท่านผู้ชมค่ะช่วงครัวฮาลาลวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดราชบุรีค่ะพูดถึงจังหวัดราชบุรีนะคะก็มีประชากรโดยรวมก็ประมาณ เจ็ดแสน เจ็ดแสน คนนะคะก็เป็นมุสลิมสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สามหมื่น คนแต่ที่สำคัญก็คือจุดที่มาเยี่ยมในวันนี้ค่ะเป็นบริเวณสวนผึ้งซึ่งสวนผึ้งนี้เป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวกันประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะมุสลิมเนี่ยก็จะต้องมานั่งหาอาหารรับประทานวันนี้ทางครัวฮาลาลก็เลยพาท่านผู้ชมมาแนะนำเกี่ยวกับร้านอาหารของมุสลิมก็คือห้องอาหารซีรีนซึ่งมีรายการอาหารที่น่าสนใจและพร้อมบริการหลายรายการเลยค่ะเดี๋ยวตามอริยาไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้อริยามาอยู่ที่หน้าเตาแล้วนะคะซึ่งตรงนี้รายการอาหารที่จะแนะนำในวันนี้ค่ะดูเหมือนว่าจะเป็นรายการอาหารธรรมดาแต่ทางเจ้าของร้านบอกว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอย่างไรเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของร้านกันเลยนะคะคุณยามิลาบุญจิติค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
นะคะส่วนผู้จัดการอีกคนนึงนะคะก็คือคุณฟีโรสคานปาทานค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะคะอย่างที่บอกว่ารายการอาหารที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาคำว่าไม่ธรรมดาก็คือสื่อมาว่า เอ่อเวลาที่แขกมาชอบจะสั่งรายการอาหารนี้เป็นอะไรคะ
เป็นส่วนมากจะเป็นผัดกะเพรา
ผัดกระเพรา
กะเพราเนื้อหรือว่ากะเพราไก่
อย่างที่บอกท่านผู้ชมเมนูเด็ด
เมนูเด็ด ค่ะ
จริงๆแล้วผัดกระเพราเนี่ยเป็นอาหารที่คนไทยแทบทุกครัวเรือนจะรู้จักแล้วก็เวลาไปรับประทานตามร้านอาหารก็จะแทบทุกครัวเรือนแต่สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งละคือเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ของแต่ละร้านเนี่ยก็จะ เอ่อไม่เหมือนกันความอร่อยจะแตกต่างกันตรงนี้เรามาดูนะคะว่าความอร่อยเป็นอย่างไรเริ่มจากส่วนผสมก่อนแล้วกันนะคะว่ามีอะไรบ้างอะค่ะคุณยามิลา
ของเราก็จะมีพริกก่อนนะคะพริกอันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนหรือพริกของเราจะไม่มีกระเทียม
ค่ะ อืม ค่ะอาหารค่ะ
อ่าอันนี้พิเศษที่ไม่มีกระเทียมแล้วก็จะมีแค่น้ำตาลทรายนะคะแล้วก็มีพริกเอ่อพริกมัน
ค่ะ ค่ะ
เม็ดใหญ่อะค่ะแล้วก็มีซีอิ๊วซีอิ๊วดำ
อืม ค่ะ
หวานนะคะแล้วก็ซีอิ๊วเค็ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็กะเพราอันนี้จะเน้นเป็นกะเพราบ้านค่ะแล้วก็มีไก่สับ
นะคะ ไก่สับ นะคะตอนนี้เราเริ่มปรุงเลยเริ่มจากยังไงคะ
ค่ะโรสเริ่ม ตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึง
ค่ะพริกขี้หนูที่บดเอาไว้นะคะ
บ่มไว้แล้วค่ะ
บดไว้แล้วอันนี้ไก่ก็คือจะใช้ไก่ส่วนอกเลยนะคะ
ส่วนอกเลยลอกลอกลอกหนังออกแล้วก็สับ
ก็คือ
อันนี้เราใส่น้ำซุปนะคะซุปกระดูกไก่ที่ต้มไว้
ค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วนะคะ
แค่น้ำตาลทราย
อืม
ซีอิ๊วดำ ค่ะ
ตอนนี้ก็เบาไฟลงแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือพริกเป็นพริก
ค่ะพริกมันพริกเอ่อหรือบางคนก็เรียกพริกชี้ฟ้า
พริกสด
อันนี้เป็นกะเพราบ้าน
สุดท้ายแล้วกระเพราบ้านเนี่ยจะแตกต่างจากกระเพรา
มันจะเป็นกะเพราสวนที่ใบใหญ่ๆอ่ะกลิ่นมันจะไม่หอม
อันนี้เป็นใบเล็ก
กะเพราบ้านมันจะได้เผ็ดร้อนแล้วก็กลิ่นเขาหอมแล้วเขาก็เผ็ดร้อนในตัวเขาเอง
นี่คือความแตกต่างนะคะเพราะว่ากระเพราเนี่ยมีหลายพันธุ์แต่เท่าที่เห็นทั่วไปนะคะก็จะเป็นใบใหญ่
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เป็นกะเพราสวน ตักใส่จานแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะอันนี้ ส่วนตัวริยาเองก็จะชอบไข่ดาวนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเสร็จสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะรับประทานกับข้าวสวยสิคะ
ข้าวสวยร้อนๆพริกน้ำปลาราด
ข้าวสวยร้อนๆนะคะพริกน้ำปลานะคะซึ่ง
ค่ะ
กลิ่นกระเพรานี่แรงมาเลยค่ะนะคะ ทีนี้ทางรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากด้วยค่ะผลิตภัณฑ์แรกก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวค่ะผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันพืชสุขภาพที่ใช้ทำกับข้าวเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเป็นน้ำมันพืช
ค่ะ
Emerald Nutri Blend ค่ะไว้สำหรับทำอาหารเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอยากให้ทางคุณจำเวลาช่วยบอกท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าร้านอยู่ตรงไหนอะค่ะ
อ๋อค่ะร้านเรานะคะถ้าเกิดมาทางเส้นเพชรเกษมอยู่บนถนนเส้นหลักก็เลี้ยวเข้ามาที่จะมาสวนผึ้งนะคะสี่สิบแปดกิโลจากถนนเพชรเกษมพอมาถึง โรงพยาบาลสวนผึ้งนะคะโรงพยาบาลสวนผึ้งจะอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
เลยโรงพยาบาลมาแปดร้อยเมตรนะคะร้านซิลีนจะอยู่ขวามือมีป้ายอ๋อฮาลาลสี ขาวเขียวนะคะชัดเจนอยู่ขวามือ
ติดถนน
อ๋อแล้วใช่ค่ะติดถนนใหญ่ค่ะ
ติดถนน อย่างนี้ค่ะในท้ายรายการนะคะก่อนจบนะคะจะมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถจะติดต่อไปทางร้านได้ที่สำคัญก็คือคุณยามิลาบอกว่าการทำร้านอาหารเนี่ยค่ะโดยเฉพาะมุสลิมเนี่ยหาร้านอาหารทานยาก
ค่ะ ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะบางทีเราเป็นร้านเป็นร้านอาหารเนี่ยสิ่งแรกสำคัญก็คือเราต้องมีใจให้กับ กับอาชีพนี้ด้วยแล้วก็ในส่วนของความเป็นพี่น้องมุสลิมที่เดินทางมาเนี่ยบางครั้งเราบางทีเวลาร้านเนี่ยอาจจะปิดเร็วแต่ว่าด้วยความที่เรามีเบอร์โทรอยู่ที่ป้ายนะคะเอ่อหลายๆท่านบางทีมาถึงที่นี่สามทุ่มครึ่งจากทางภาคใต้อย่างเงี้ยก็มีการโทรเข้ามาซึ่งเราก็ยินดีที่จะออกมาทำกับข้าวมื้อดึกให้ทานค่ะคือมีอะไรอ่ะเน้นเน้นการโทรคุยกันได้เพราะเรายินดีเพราะว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ครัวเราก็อยู่ตรงนี้เรายินดีทำให้พี่น้องมุสลิมอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ นะคะตรงนี้เป็นส่วนสำคัญในการทำธุรกิจมากๆเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ความรับผิดชอบในเรื่องของการเปิดปิดก็สำคัญส่วนหนึ่งความเกื้อกูลช่วยเหลือในการที่พี่น้องมุสลิมมาจากต่างจังหวัดแล้วก็เมืองนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งมาถึงก็ไม่รู้จะทานที่ไหนอย่างน้อยก็มีที่พึ่งตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนทั้งคุณยามิละนะคะแล้วก็คุณไฟโรสคานนะคะเพราะว่าพี่น้องมุสลิมเราแถวนี้ก็มีส่วนมากเป็นเชื้อสายประทานกันเยอะด้วยนะคะค่ะท่านผู้ชมค่ะและนี่คือความประทับใจหนึ่งรายการของครัวซีรีนะคะซึ่ง
ใช่ใช่ ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถติดต่อในท้ายรายการมาได้ค่ะ นอกเหนือจากตัวนี้ก็จะมีอาหารอื่นๆอีกหลายรายการมากอย่างเช่นข้าวหมกก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือว่ารายการอาหารตามสั่งอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ช่วงครัวฮาลาลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ผัดกระเพราไก่ใช้น้ำตาลอะไร ก น้ำตาลปี๊บ ข น้ำตาลทราย ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ
หลังจากที่เราได้ปฏิบัติ ภารกิจของแต่ละศาสนาเนี่ย
ครับ
เรามีการวิจัยนะฮะเราวัดความดันนะฮะตรวจน้ำตาลในเลือดนะครับ แปลกใจมากเลยคือว่าเบาหวานก็ลดลงความดันก็ลดลง
ครับ ครับ
ไขมันก็ลดลงได้นะครับด้วยวิธีการ
ครับ ทำสวดมนต์ภาวนา
ทำสวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
อย่างบางคนที่สมองฝ่อเนี่ยแน่นอนนะมันต้องฝ่ออยู่ทุกวันไอเซลล์สมองมันตายอยู่ทุกวันแล้วทีนี้เราจะต้องป้องกันโดยที่ว่า เรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมองไหมเราอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งอะค่ะที่ว่าเป็นสิ่งที่ถูกยอมรับเลยว่าทำให้เราเนี่ยไม่เป็นโรคสมองฝ่อ